สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า พอร์ตการลงทุนแต่ละพอร์ตเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ข้างใน วันนี้เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์เบื้องหลังพอร์ตนี้กัน ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ไปเริ่มกันเลยครับ พอเห็นภาพรวมปุ๊บ จะเห็นเลยนะครับว่าพอร์ตนี้ถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆ ชัดเจนมาก สังเกตไหมครับว่าน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยเทไปที่หุ้นต่างประเทศเลย ส่วนอีก สาม ก้อนที่เหลือเอ่อสัดส่วนก็ใกล้ๆกันเลย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาดูกัน แล้วถ้าให้สรุปแบบรวบรัดเลยนะ ในประโยคเดียว พอร์ตนี้คือพอร์ตที่เน้นการเติบโต แต่ก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากๆ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับ โอเค เพื่อที่จะเข้าใจคำว่า เน้นโต และกระจายความเสี่ยงได้ดีเนี่ย เราต้องไปดูไส้ในกันก่อนเลยครับ ว่ามันมีอะไรประกอบกันอยู่บ้าง ดูตัวเลขกันชัดๆ เลยนะครับ สินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือหุ้นต่างประเทศเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตามมาด้วยหุ้นไทยกับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำที่สัดส่วนพอๆกันเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีตราสารหนี้ปิดท้ายอีกนิดหน่อย เอาละครับ มาเจาะลึกกันที่ส่วนแรก ผมขอเรียกว่าเป็นทีมบุกละกัน มันคือเครื่องยนต์หลักเลยนะ ที่จะขับเคลื่อนให้พอร์ตนี้โตไปข้างหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้แหละคือหัวใจของทีมบุกเลย มันหมายความว่าสินทรัพย์เกินครึ่งของพอร์ตทั้งหมดเนี่ยถูกจัดไปอยู่ในสินทรัพย์ที่คาดหวังผลตอบแทนสูงที่สุด ซึ่งก็คือหุ้นนั่นเองครับ แล้วพอเราซูมเข้าไปดูใน หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้ โอ้โห จะเห็นการจัดน้ำหนักที่น่าสนใจมากๆ คือพอร์ตนี้เขาให้น้ำหนักกับหุ้นต่างประเทศเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันมากกว่าหุ้นไทยเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องแบ่งแบบนี้ล่ะ เหตุผลง่าย ๆ เลยครับ คือการไม่ทิ้งโอกาส การลงในหุ้นต่างประเทศก็เหมือนเราไปหาโอกาสการเติบโตจากทั่วโลก ในขณะเดียวกัน หุ้นไทยก็ทำหน้าที่เก็บเกี่ยวการเติบโตของเศรษฐกิจบ้านเรา เหมือนมองภาพใหญ่ แต่ก็ไม่ลืมโอกาสที่อยู่ใกล้ตัว เจ๋งไหมล่ะครับ มีทีมบุกที่เก่ง แล้วก็ต้องมีทีมรับที่แข็งแกร่งด้วยใช่ไหมครับ ส่วนต่อไปนี่แหละ คือรากฐานสำคัญเลย ที่จะมาสร้างความมั่นคงให้กับพอร์ต และนี่คือสัดส่วนของทีมรับครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนี้ถูกจัดเอาไว้สำหรับสินทรัพย์ที่เอ่ออาจจะไม่ได้โตหวือหวา แต่มีหน้าที่ที่สำคัญกว่านั้นมาก นั่นคือการเป็นเหมือนกันชนให้กับพอร์ต คอยลดแรงกระแทกเวลาที่ตลาดมันผันผวน ที่สำคัญคือกองหลังสองตัวนี้มีหน้าที่ป้องกันคนละอย่างกันเลยนะ อย่างทองคำเนี่ยจะเข้ามาช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อโดยตรง ส่วนตราสารหนี้จะมาช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมทำให้พอร์ตมันนิ่งขึ้น ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานั่นเองครับ โอเคครับ พอเราเห็นทั้งทีมบุกและทีมรับแล้ว ทีนี้ล่ะครับ ได้เวลาเอามันมาประกอบร่างกัน เพื่อดูภาพใหญ่ของกลยุทธ์ทั้งหมด และนี่แหละครับ คือนิยามของคำว่าพอร์ตที่เน้นการเติบโต มันคือกลยุทธ์ที่ใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับการบุกเพื่อสร้างการเติบโต แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะใช้สินทรัพย์มั่นคงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเหมือนสมอคอยถ่วงเอาไว้ เพื่อบริหารความเสี่ยงไปด้วยกัน และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็มาสรุปที่ประโยคนี้แหละครับ พอร์ตนี้มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีเยี่ยม ซึ่งมันสะท้อนความสมดุลที่ลงตัวระหว่างโอกาสในการเติบโตกับความมั่นคง ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดที่การวิเคราะห์นี้ทิ้งท้ายไว้ก็คือ กลยุทธ์แบบ หกสิบทับสี่สิบ ที่เน้นการเติบโตแบบนี้ มันสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินระยะยาว และระดับความเสี่ยงที่นักลงทุนคนนั้นๆ รับได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่คือคำถามที่เจ้าของพอร์ตทุกคนต้องกลับไปตอบด้วยตัวเองครับ